สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแชมป์โอปป้ารามคำแหงครับ
นิ้งชูก้านิ้งค่ะ
ฟีฟ่าว่าซั่นแมนครับ
โอเค
อืม
แล้วพวกนี้
วันนี้ <laughs> ทำไม
พวกนี้วันนี้ จะบอกว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ใช่ครับมี
เออ
ใช่แล้ว
โซฟานั่งแต่นั่งพื้น
แค่เปิดคลิปก็ปวดหัวแล้ว
โอ้ย
เราทำอะไร
กล่องดำๆนี่คืออะไรรู้ไหมทุกคน
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องเปิดไหมครับ
นี่นี่นี่ผมรู้ผมรู้
อะไรฮะ
มันคือ
อ่ะฮะ
โล่ของ YouTube ล้าน sub อืมล้าน
เอ้ย
เรา
รู้ได้
sub
ครบหนึ่งล้าน
ไงอ่ะ
sub แล้วเหรอ
ใช่เราครบ หนึ่ง ล้าน sub แล้ว
ช่องอะไรนะครับ
Super Idol Studio ครับ
โอ้โห
คือเราอะยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลย โล่หนึ่งล้าน
เออ
sub อะ
เคยเห็นแวบๆเนี่ยหนึ่งล้าน
อะ อะก็เห็นแวบๆอืม
sub อ่ะ ยังไม่เคยสัมผัสเลย
และเรา
วันนี้จะมา unbox
ก็จะมาทำการเปิดไปพร้อมๆกับทุกคน
โอเคครับ
ใช่ ก็เริ่มจากการแกะ
ไม่มีกรรไกร
เริ่มเริ่มจากการแกะ
โอ้ยแกะได้
แกอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ไปเอา
ได้ได้ครับ
ไปไปหาเอากรรไกรมาดิ
โอลา โอลาใครไปเอากรรไกร
นี่นี่นี่
เออโอลานะออก
โอลาโอลา
ผมสามารถครับผมผม
จริงเหรอทำได้เหรอ
อ่ะงั้นแกะ
สามารถนี
เอ่ อ
อ่ะงั้นแกะเลย
โอเคครับช่วยกันสิจ๊ะ
รอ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 แกะรอรอค่ะ
รอรอรอ
Five minutes later.
ทุกคนคร
เดี๋ยวัก่อนเรานับ
บ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ถอยหลังพร้อมกันห้าตั้งแต่ห้าหนึ่งหนึ่ง
ตื่น
นับหนึ่ง
สองสาม
เต้นจ้ะ
ถึงร้อย
ห้า
หนึ่งถึงร้อย
ห้า
ห้าสี
สี่
่
สาม
สาม สอง
สองหนึ่งไปเลย
หนึ่ง
อุ้ย อุ้ย
อ้าวยังไม่เจออะไร
มันมีอีกมันมีอีก
อ้าว
ไม่น่าเล่นเลย
อ่ะ
อุ้ย
ทุกคน
สวยมากเลยทุกคน
อ่ะไม่ใช่อันนั้นอันนี้อันนี้
เอาไม่ใช่นี่เหรออ๋ออยู่นี่เหรอ
กำลังดมเลย
เอาเหรอ
ถือให้คุณผู้ชมดู
หนักไหมอะเฮ้ยอะไรอะทำไงอะอ่ะให้ดู
มันเป็นสีทองนะครับเป็นสีทอง
แรน
จริง
โอ้ยทุกคนหอมนะครับ
หอมจริงเหรอพี่แชมป์ดมดิพี่พี่ฟ้าบอกว่าหอมอ่ะ
Idol Studios ไม่อยากดมอ่ะ
พิสูจน์ หอมนะ
อืมหอมว่ะ
ทุกคนครับ
จริงเหรอ
มันยังไม่ครบ
<laughs> เรามาพูดถึงความสำเร็จดีกว่า
ครับ
กว่าจะเดินทางมาถึง่
ใช
อ่า
หนึ่งล้านซับ
ให้พี่โอป้าครับ
เริ่มพี่ก่อนเลยเหรอ
ถูกต้องครับ
จริงๆแล้ว
ผมเป็นประธานบริษัท ไม่น่าเลย
เกือบเกือบดีแล้วกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เอาจริงๆก็คือไม่ได้ง่ายเอาจริงมันไม่ได้ง่ายทุกคนก็ทุ่มเทในการทำงานก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะถึงหนึ่งล้าน
ครับ
sub อันนี้เร็วนะพูดถึงว่าหนึ่งล้าน
อืม
sub อ่ะเออเราได้มาเร็วมันประสบความสำเร็จแบบเกินเกินคาดไปอ่ะ
อืม
เออก็ดีใจมากที่ได้มาทุกคนก็เหนื่อยหมดเอาจริงๆเออ
ใช่กว่าจะแสดงแบบอะไรยังไงคิวอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะได้มาใช่อ่ะพี่พีฟ้าบ้าง
ใช่ ใช่ อ่ะพี่ฟ้า
อ๋อครับ ในการทำงานนะครับก็มันมีทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับเสียง
อืม
บางทีในคลิปนั้นอะเราถ่ายเยอะแบบเยอะมากๆแต่ว่าถูกตัดออกไป
ใช่ ใช่ครับทุกๆอย่างมันสำเร็จได้นะครับมันไม่ใช่แค่ พวกเรานักแสดงเนาะทีมงานทุกคน
ใช่จริงๆต้องขอบคุณทีมงานทุกคน
ที่ช่วยช่วยพวกเราใช่ครับ
ใช่ค่ะเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ถือว่าเป็นของขวัญให้กับทีมงานด้วยนะครับไม่ใช่แค่พวกเราสามคน
ครับ
ใช่
อืม
ในช่อง YouTube นะครับ Super Idol Studio ตอนนี้มีเรื่องหนึ่งนะครับ ชื่อว่า เอ่อ
อ๋อ ที่เราได้ยอดเยอะมากๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ยอดวิวประมาณเกือบเกือบร้อย
เกือบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยล้าน
ร้อยล้าน
นี่นะนี่นะ
ใช่
เดี๋ยวจะแปะ
หนึ่งร้อยล้านวิวอ่ะทุกคนแต่ตรงไหน
แปะไว้ข้างล่างตรงไหนดี
แปะไว้ตรงนี้
ตรงนี้นะครับ
ตริง
เป็นเกี่ยวกับ
โอเค
เอ่อ
ให้ไปดูเองดีกว่า
คอนเทนต์
ให้มันไปถึงหนึ่งร้อยล้านวิวทุกคนมันเกือบแล้วมันอีกนิดเดียว
ใช่ฮะ ตอนนี้เก้าสิบ เก้าสิบ กว่าล้านแล้วนะครับอะไรมันขนาดนี้
อยากรู้อะดิ อยากรู้สิ
อยากรู้ว่า
ต้องไปดู
อยากรู้ว่าทำไมมันถึงร้อยล้านวิวใช่ปะ
เออ ใช่ไหมอยากรู้
เออแล้วก็คอมเมนต์ไว้นะ
ฝากไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวพวกเราจะมาอ่าน
ตอนนี้
คอมเมนต์ทันทันทัน
เออทุกคนเราเดี๋ยวก่อนเราอยากรู้มากเลยว่าคอมเมนต์เขาว่าท่าน
สุดท้ายแล้วก็
ทันทัน
ท่านท่านคืออะไรอะทุกคน
เขาไม่ได้ชื่อทันนะทุกคน
ทุกคนช่วยมาตอบเราหน่อยมันเป็นข้อข้องใจของพวกเรามาก
แล้วก็สุดท้ายนะครับ
ทันทันทัน
ที่เราได้หนึ่งล้านสับตะไคร้
ซับตะไคร้ซับตะไคร้
subscribe หนึ่งล้าน subscribe
ซับตะไคร้
ครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับ ทุกๆคนเลยนะฮะ
แฟนคลับทุกคนเลยใช่พี่ๆน้องๆ
ทุกๆคนใช่ครับที่ติดตามนะครับไม่รู้ว่ามือลั่นหรือเปล่านี่ติดตามแหละแหมปุ่มมันไม่ได้กดง่ายๆใช่ไหมครับ
อ่า
เออ
เออกว่าจะถึงหนึ่งล้านคนนะครับ พวกเราก็ดีใจมากๆนะครับ ที่ทำผลงาน
คือคิดดูดิแบบมันมีคนตามเราหนึ่งล้านคนน่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออเรารู้สึกดีใจมากจริงๆนะทุกคนอันเนี้ยใช่
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่แบบมาติดตามพวกเรา
ขอบคุณ
ขอบคุณจริงๆครับ
แล้วก็มาให้กำลังใจตลอดอาจจะมีคอมเมนต์แบบบ่นๆบ้างแต่ก็ยังแบบตามดู
ใช่เรา
จะไป
ตามคอมเมนต์ขอบคุณ
เราตาม
ปรับปรุงพัฒนา
มากๆเลยครับ
อ่าน
นะครับ
ทุกคอมเมนต์จริงๆนะคะทุกคนเวลาทุกคนคอมเมนต์อะไรมาไม่ว่าแบบใน Facebook จะโดนแบบหนักหนาสาหัส
แต่คอมเมนต์ที่ติพวกเราก็จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ
อืม
ส่วนเนื้อหาหรือการแสดงต่างๆนะครับ พวกเราก็จะไปทำให้มันแข็งแกร่งนะครับ
ครับ
แข่งแข่งแกร่ง
ใช่ครับตอนนี้ผมก็คุยกับต้นไม้
แข็งแกร่ง
พยายามที่แบบให้มันเป็นธรรมชาติเนี่ย
อ๋อเล่นเป็นธรรมชาติเหมือนเหมือนเหมือน
อ๋อ ไม่ไม่
เออใช่
เหมือนมีคอมเมนต์ใช่ไหมที่บอกว่าเอ้ยพี่เล่นเป็นธรรมชาติมากเลยเป็นหินงี้
ใช่ครับ เออก็ไปคุยกับต้นไม้
<laughs> เล่นเป็นหิน
อันนี้คือแกล้งกันเองเลย
ไม่ยังไง
อย่างแบบนี่นิ้งอาจจะโดนเยอะมากเวลาเล่นเป็นตัวร้ายอ่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่าจน
เพราะพี่มันต้องแบบ อะไรอย่างเงี้ย
น้ำอ่ะผมไม่ได้ระวัง
เข้าใจไหมแล้วก็จะโดนแบบคนแบบ
อันนี้ไม่ค่อยโดนอันนี้แบบเล่นเป็นคนดีตลอด
หืม หน้าเหมือนไส้จริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
จะมีบางเรื่องเล่นเป็นคนร้ายรู้สึกเล่นอยู่สองสามครั้งเองมั้งเออ
เออ
ปัง
โดนด่า โดนด่า
ก็ถือว่าเขาแบบอินกับเราอะไรอย่างเงี้ยถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
เออใช่ ใช่ ให้ทุกคนเห็นมุมมองใหม่ๆบ้าง
สุดท้ายก็คือขอบคุณทุกๆคน
อืม
ที่ติดตามเรามานะคะ
ใช่ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการแชร์ทุกๆการติดตามเลยนะครับขอบคุณจากใจจริงๆ
อืม ใช่
ครับ
นะครับ
แล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะคะอยู่กับเราแบบนี้ไปนานๆไปตลอดไปนะคะ
ใช่
มีเพื่อนมีพี่มีน้องมีหลานๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ฝากด้วยนะฮะเฮ้ยเฮ้ยคนช่องนี้คืออะไร Super Idol Studio นะครับ
ฝากหลานไว้นะครับไปบอกพ่อแม่นะครับเพราะส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆวะ
เออ
เออใช่วันนี้ก็
โอเค
ลากันไปก่อนกับโลกหนึ่งล้านซับ
กับโลหนึ่งล้านซับ โอเค เจอกันนะครับ